เหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครู65หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองคำลงยาสีแดงฝังเพชรปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้างชุดทองคำเพียง65ชุด ชุดนี้หมายเลข65หมายเลข11นะครับนี่ครับเพิ่งได้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เหรียญ ที่รวบรวมสรรพวิชาหลวงปู่ไว้ในเหรียญเดียวมวลสารเอากายหยาบหลวงปู่หนึ่งเดียวในรุ่นนี้เท่านั้นที่ไม่เคยจัดสร้างมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ทั้งเลือดเล็บ ขน ฟันหนังเกศาผงกรรมฐานหลวงปู่ติดอยู่ทุกองค์เน้นเกศาหลวงปู่แท้ๆติดไว้ทุกองค์สุดยอดมวลสารงดงามพุทธศาสตร์และพุทธศิลป์ รวมสรรพวิชาบรมครูไว้ในรุ่นไหว้ครู65นะครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นรูปหลวงปู่ นั่งสมาธิแบบเต็มองค์ฝังเพชรบริเวณนี้นะครับด้านหลังที่บอกว่าเป็น ผงกรรมฐานก็คือตรงนี้นะครับนี่หูเกษาหลายเส้นทีเดียวนี่ครับทั้งเลือดเล็บขนหนังฟันตอกหมายเลข11กำกับบริเวณนี้นะครับเป็นแบบหมายเลขแบบยิงเลเซอร์ก็จะมีโค้ดสลกำกับบริเวณนี้2ตำแหน่งนะครับ โอ้โหองค์นี้ถือว่าสวยจัดประหลัดบอกเลยครับ นี่ครับทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 180,000 บาทเท่านั้นนะครับ